สวัสดีครับผมพบกับเราเช่นเคยนะครับทางช่องพลาย แสงจันทร์ Channel นะครับวันนี้พ่อควานไปเอาหญ้าแต่ตีสี่ครับผมเพิ่งมาถึงครับเนี่ย พอเจอหน้าก็คิดถึงอย่างนี้ครับคิดถึงอย่างแรงเลยครับผม เป็นไงลูกฮะไม่เห็นหน้าพ่อทั้งทั้งวันเลยนะวันนี้น่ะ นี่นะครับ พอเห็นหน้าก็อย่างนี้นะครับ นั่งพักครับเก็บขยะเพิ่งเสร็จครับ นี่ก็ตื้อครับตื้ออยากเล่นด้วยก็เลย เก็บเสร็จก็เลยมานั่งครับ ให้เขาทักทายหน่อยครับ เอ้ยเนาะ โอ้ยมีความสุขจังเลยเนาะ โอ้คิดถึงพ่อบอกลูกฮะคิดถึงพ่อเหรอครับ คิดถึงพ่อเหรอครับ พ่อเหนื่อยลูกอันนี้พ่อเหนื่อยย่ายังไม่มามาถึงเลยครับผม พอดีรอรอย่าอยู่นี่ครับไปตัดพันหญ้าครับไปกันหลายคนไปกับทีมงานของหนุ่มเซครับทองเงินครับผม ไปกันหลายหลายเชือกเลยครับวันนี้เอาสิบล้อไป อยู่ไกลอยู่บัวเชษครับตื่นไปตั้งแต่ตีสี่เลยครับ ไปถึงนู่นก็แปดเก้าโมงเนี่ยครับประมาณนี้ครับ ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา หนักหนักหนักพ่อไม่อุ้มหรอกหนักนั่งลงนั่งลง ไม่เอาไม่อุ้มไม่อุ้มอุ้มหนักหนักนั่งลงนั่งลงนั่งลงไม่เอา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 รักกันพอแล้วพอแล้วพอแล้ว รักกันรักกันพอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้วนั่งลงลูกนั่งลงเด้อคนเก่งเร็วคนเก่งกับพ่อเร็วนั่งลงเร็ว นั่งลงเร็วคนเก่งกับพ่อเร็วนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงเร็วนั่งลงเลยครับ นั่งลงครับ นั่งลงลูกนั่งลงโอ้จะนวดโอ้จะนวดให้พ่อโอ้เห็นนะพ่อเหนื่อยก็นวดให้เลยบ่โอ้ยทำไมใจดีแท้นี่ลูกตาพ่อทำไมใจดีอย่างนี้นี่โอ้ โอ้เห็นพ่อเหนื่อยก็อยากจะนวดบ่ โอ้ย ไปเลยนะ โอ้ทำไมใจดีอย่างนี้เนาะคิดถึงพ่อบ่ลูก พ่อเหนื่อยลูกพ่อเหนื่อย ลุกขึ้นลุกขึ้นนวดหน่อยนวดหน่อยลุกขึ้นนวดหน่อยนวดดีๆนวดดีๆนวดดีๆวะ นวดดีๆนะ เออนวดดีๆนวดดีๆโอ้จะขึ้นเหยียบอย่างนี้มันก็เจ็บฮะหมายขึ้นทั้งตัวเลยเนาะ เล่นเล่นเลย โอ้ยใครทำลูกชายพ่อ ใครทำลูกชายพ่อนี่ ใครทำลูกชายพ่อนี่ โอ้นวดทำไมนวดแรง นวดค่อยๆวะ โอ้นวดแรงแท้ไหมนวดสองขาเลยนะมันก็เจ็บฮะเนาะนวดแรงโพดไหม นั่งลงนั่งลงนั่งลงนวดแล้วนั่งลงดีกว่านั่งลงคุยกันดีกว่ามา นั่งลงคุยกันดีกว่านะ นั่งลงคุยกันดีกว่าเนาะเออนั่งลงคุยกันดีกว่าลูกนั่งลงคุยกันเออกับเขาคุยกันดีกว่าเราอืม อืมคิดถึงพ่อไหมลูก โอ้คิดถึงคิดถึงอย่างนี้เหรอ ไม่ได้หรอกนั่งนั่งนั่ง อื ไม่เอาไม่เอาไม่กอดเปื้อนเปื้อน ไม่กอด กอดไป ไหนหอมดิหอมดิหอมไหมหอมหน่อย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  หอมหน่อยโอ้ยเอาไม่เอาไม่เอาไม่รักกันไม่รักไม่รัก ไม่รักไม่รัก นั่ง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนอนลงเออ นอนลงนอนลงเออนอนลงเร็ว นอนลงหวะ กันเตะเจ็บเตะเพาะเด็ด นั่งลงหวะโอ้ นอนลงนอนลง
อยากชวนพ่อเล่นมวยปล้ำ
โอ้ยจะชวนพ่อเล่นอีกแล้วพ่อเหนื่อยลูกพ่อเหนื่อยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เล่นก็เล่นนะชอบเล่นนะ ชอบเหรอ ชอบเหรอจับทุ่มเลยชอบเลยจับทุ่มเลย บอกว่าเหนื่อยเหนื่อยอยากจะเล่นนะจับทุ่มเลย ดิ้นดิดิ้นดิดิ้นออกได้ไหม จับทุ่มเลย และ ไม่ค่อยถูกกันครับกลัวหลีกันครับนี่ถ่ายตอนนี้นะ กลัวหลีเอาด่างครับเนี่ยเอาเอาด่างเอากัดเลยเอาเอาเอาเด็กดื้อนี่เด็กดื้อนี่เอา เอา เอาเด็กดื้อดิ ไอ้ อะไร โอ้ยโอ้ยนั่งนั่งกันนั่ง นั่งแล้วจะจะเคลียร์เด้อเจ็บเด้อ
ว่าดังดังยังหัวพ่ออีก
เออน่ะเออน่ะเออ เออ
ไอ้ใจมัน
เออ
ไปมันตีขึ้นมาที่
ไม่มีเพื่อนเล่นครับตั้งแต่เช้าครับ
ว้าวเสีย
วันนี้เลยเป็นอย่างนี้ครับสภาพ ไม่มีใครเป็นเพื่อนครับวันนี้ก็ควานไม่อยู่ก็แม่ลำไยก็เอาเรื่องเหมือนกันครับ น้องก็เลยเหงาครับวันนี้น้องเลยเหงา ไม่มีใครกล้าเล่นด้วย พ่อเหนื่อยลูกวันนี้พ่อเหนื่อยนั่งก่อน ไปไป ไปเดี๋ยวพาออกกำลังกายเย็นนะมั้งพาออกกำลังกายสองรอบสองรอบพอมา มามามาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 เดี๋ยวพ่อจะอาบน้ำเร็ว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 ลุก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  เร็วเร็วเร็ว ไหนอย่าไปขี้เกียจสิเวลาพูดออกกำลังกายแล้วขี้เกียจอย่างนี้เลยเร็วเร็วเร็วมา ใครจะได้ก่อนมาเลย ให้ออกกำลังกายแล้วบิดขี้เกียจเลยนะบิดขี้เกียจเลยมาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ไหนมาดูหน่อยสิ
ไหนโดนไม่เลียวเด้อโดนไม่เลียวเด้อทำให้ออกลุกขึ้น
เดี๋ยวให้แม่ไหม
ลุกขึ้นเลยนะลุกขึ้นเลยมาวิ่ง เร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  วิ่ง สองรอบนะ เออ เยอะกว่านั้นพอมันพอไม่ไหวแล้ว เร็วเร็ว เออ เออ โอ้ยชัดเลย เหนื่อย คนคนไปทำงานเหนื่อยมาวิ่งเนาะ เร็ว โอ้ยแซงเลยโอ้ยแซงโอ้ยเหนื่อยพอแค่นี้พอพอแล้วพอแล้ว อืมพอแล้วพอแล้วลูก เหนื่อยเอาอีกนอนแล้วเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นั่งพักก่อนเหนื่อย นั่งลง นั่งลงเออน่ะนั่งลงเออเหนื่อยแล้ว อืม อืมน่ารักจังเลยลูกชายพ่อนี่ ลูกชายพ่อทำไมน่ารักแท้นี่ พ่อไปตัดหญ้าพ่อคิดถึงหนูจน พ่อไปตัดหญ้าพ่อคิดถึงจนอืม พ่อตัดหญ้าพ่อตัดหญ้าคิดถึงจน กันนะ ถึงพ่อไหม ถึงไหม ถึงพ่อไหม ถึงพ่อไหมลูก ถึงพ่อไหม ตัวเหม็นแล้วนี่ไม่ได้อาบน้ำวันนี้ฝนวันนี้ไฟฟ้าดับครับประปาไม่ไหลครับฝนทั้งวันเลยสงสัยน้องไม่ได้อาบน้ำครับวันนี้ ดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ หรือเป็นเพราะคิดถึงพ่อควานก็ไม่รู้นะครับแต่เจ็ดระบบนะ พอแล้วเนาะแล้วพ่ออาบน้ำกันเนาะลูกเนาะ เนาะมา เวลาก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับที่ติดตามทางช่องพลาย แสงจันทร์ Channel นะครับ ความน่ารักของน้องแล้วเป็นยังไงบ้างครับ อยากมาเยี่ยมมาชมน้องมาได้เลยนะครับ ที่บ้านศาลาของเราครับผม สุรินทร์ท่าตูมของเรานะครับอ่ากดติดตามด้วยนะครับผมกดแชร์กดไลค์ กดไลค์และกดกระดิ่งติดตามน้องด้วยนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ